พลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยรถบรรทุกเข้าอำนวยความสะดวกในการรับบุคคลต่างชาติที่เข้าข่ายถูกหลอกลวงและการค้ามนุษย์จากประเทศเมียนมาบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ตำบลท่าสายรวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากที่ได้รับแจ้งจากศูนย์ประสานงานชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า TBC และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF เรื่องของการส่งบุคคลต่างชาติที่เข้าข่ายถูกหลอกลวงและการค้ามนุษย์ที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาโดยได้รับการช่วยเหลือและการส่งตัวกลับมาประเทศไทยเพื่อเดินทางกลับไปยังประเทศของตนหรือว่าประเทศต้นทางจำนวน 61 คนค่ะก็แยกเป็นเพศชาย 53 คนเพศหญิง 8 คนสัญชาติก็เป็นสัญชาติจีน 39 คนนะคะคาซัคสถานอีก 1 คนอินโดนีเซีย 5 คนค่ะเอธิโอเปีย 1 คนปากีสถาน 1 คนมาเลเซีย 1 คนและอินเดีย 13 คน โดยทางการไทยก็ได้เตรียมนำทั้ง 61 คนส่งต่อไปยังกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดเพื่อทำการคัดกรองบุคคลผู้มีข้อบ่งชี้และวางแผนจัดทีมสหวิชาชีพในการคัดแยกผู้เสียหายจนถึงการส่งต่อไปยังสถานคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ International Referral Mechanism หรือว่า NRM ไว้ทั้งหมด 3 แห่งด้วยกันนะคะก็คือกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอดที่ 3 สถานีตำรวจภูธรแม่สอดและกองร้อยบังคับการและบริการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตากซึ่งทางการไทยเองค่ะก็ได้มีการส่งรถบรรทุกทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูไปรอที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 แต่สุดท้ายค่ะต้องบอกว่าทางการเมียนมายังไม่มีการอนุมัติในการส่งตัวค่ะจึงต้องมีการตีรถกลับนะคะโดยทางการเมียนมาก็ให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของเอกสารที่ยังไม่ครบค่ะ เรื่องราวเหล่านี้จริงๆเขามีการประสานงานกันมาสักระยะหนึ่งและตั้งแต่เรื่องตั้งแต่นักแสดงจีนและซิงซิงนะคะที่บอกว่ามีการทลายแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ต้องการที่จะให้กลุ่มขบวนการค้ามนุษย์หมดไป